ทรัพย์ ส.สละชีพครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เดือนกว่าได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ลพบุรีครับ ส.สละชีพ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ก็สายัณห์เล็กตวงทรัพย์เยอะครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ก็สามโล
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลนะ
สามโลเอง
สามโลแล้วเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับประดับสยามเคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ดูอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ฝีมือเก๋าเกมครับมวยซ้าย
อืม แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ไปเรื่อยๆครับ
ก็ไปตามสไตล์เราเนาะอย่างล่าสุดเราต่อยไว้ที่ไหนจำได้ปะ
ครับ ช่องเจ็ดครับ
ช่องเจ็ดวันนั้นเจอใคร
เพชรมงคลครับ
เป็นไง
ก็ ชนะครับ
ชนะเข้ามาวันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
ก็ร้อยสิบเจ็ดเนี่ย
อ๋อร้อยสิบเจ็ดนี้เลยแล้ววันนี้ก็เมื่อเช้ามาสอบเป็นไง
ก็จุดเจ็ดเองครับ
เกินอยู่
จุดเจ็ด
จุดเจ็ดไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่มีปัญหา
สบาย
สบาย
อืมแล้วเราต่อยมวยมารวมๆพวกนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยต่อยรวมมาเลย
ก็ประมาณร้อยกว่าไฟต์นี่แหละครับ
ร้อยกว่าไฟต์แล้วเนาะไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
สามโล
สามโลเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สารคามครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ เป็นกำลังใจให้ครับเต็มที่แน่นอนครับ
ที่แน่นอนนะครับผมมากน้องชายครับ